สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ 65 นะครับนี่ ที่ท่านเห็นตรงหน้านี้เป็นข้ออ่อน Honda นะครับ ข้ออ่อน Honda ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ ทำไมเหรอครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ Honda นะครับทำข้ออ่อน เป็นรุ่น GX 50 และ 35 แต่ตัวนี้เป็น GX 25 ครับ 25cc ครับสำหรับ แม่บ้าน หรือว่าผู้สูงวัยนั่นเองครับน้ำหนักคือจะเบาลงเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้นะ ทีนี้ดีเทลรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิวทีละจุดให้นะครับนี่ฮะ หางเนี่ย คือ Martens ทำนะครับ Martens ก็คือเป็น OEM ของ Honda นั่นเองนะครับชุดโครงก็เป็นของ Martens เลยนะครับ อ่ะเริ่มจากเบาะแล้วกันเนาะ นี่เบาะสมัยก่อนเนี่ยเบาะจะเป็นฟองน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ EVA นะฮะ พัสดุ EVA ถ้าจำไม่ผิดนะ EVA นี่ก็คือว่า ฉีดชิ้นงานให้เป็นแบบนี้เลยนั่นหมายความว่าโอกาสที่มันจะแบบ หนังหุ้มแตกแล้วเจอฟองน้ำอย่างเงี้ยจะไม่มีละ นะครับ มาที่จุดที่2นะฮะ จากยางก็จะเปลี่ยนเป็นสปริงเพื่อให้ ทนทานขึ้น ปกติมันจะมียางดำๆอยู่นี่นะ อันนี้มันชอบขาด นะครับก็จะแข็งแรงขึ้นตัวนี้ก็เป็นลานดึงเบา GX 25 นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็หลายท่านถามว่าอันนี้คืออะไรนะฮะก็คือไม่ได้จำหน่ายที่แคนาดาหรือยุโรปหรือออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่า ระบบเข็มน้ำมันต่างกันนะครับประเทศหนาวกับประเทศฝั่งร้อนก็จะ ระบบเข็ม องศาเข็มน้ำมันก็ต่างกันนั่นเองนะครับไม่มีอะไรนอกจากนี้นะครับ มาดูหางครับหางเนี่ยพิเศษตรงที่ว่า ตรงนี้ฮะ ปลดออกง่ายที่สุดเลย พี่กดลงนะกดลงปุ๊บเนี่ยดึงหางออกได้เลยนะฮะ ดึงหางออกได้เลยนะครับ โอเคเนาะทีนี้พิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือว่าข้ออ่อนสังเกตดีๆนะฮะ ปกติข้ออ่อนเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้จุดใดจุดหนึ่งนี่หรือว่าตรงหางเมื่อสักครู่หมุนได้นะครับ แต่ตัวนี้ออกแบบมาให้หมุนได้ทั้งสองจุดเลย ทำไมเหรอครับก็เพราะว่าเวลาเราเลี้ยว จุดหมุนเหล่านี้จะทำให้พี่เลี้ยวง่ายขึ้น สังเกตดีๆนะสำหรับคนเล่นข้ออ่อนนะ นะฮะ <coughs> นี่แล้วทีนี้ขาตั้งนะครับ ขาตั้ง นี่อันนี้คือการเร่ง นะครับนี่ก็ดีไซน์ออกแบบโดย Martens นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะเราวางกับพื้นได้นะครับ นะครับ ตัวนี้คันเร่งก็จะเป็น2 step นะครับ มีล็อกเร่งด้วยนะ ล็อกเร่งคือตัวนี้นะฮะ ล็อกเร่งคือล็อกตัวเล็กนะฮะพี่ต้องกำตัวเล็กเข้ามาก่อน มันข้างเดียวไม่ค่อยถนัดนะนี่นะ ปึ๊บปึ๊บล็อกเร่งนะ เห็นไหม ล็อกเร่ง ในตอนที่พี่สตาร์ทครั้งแรกนั่นเองสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แฮนด์แบบนี้ก็สามารถจับง่าย จับแบบนี้ได้จับแบบนี้ได้จับแบบนี้ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ ประมาณนี้หางเป็น24มิลครับคุณผู้ชมครับ หางเป็น24มิลมีตัวกันหญ้าพันหัวเกียร์ให้เรียบร้อย นะครับวิธีการใส่ข้ออ่อนนะฮะสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มเล่นนะ เวลาเราจะใส่สลิงเนี่ยให้ตั้งตรงแบบนี้นะมันจะใส่ง่ายนะคุณผู้ชม นะครับอย่าไปงอมันนะถ้าเราอยู่ตำแหน่งงออย่างเงี้ยมันจะใส่ยากนะครับ ให้ตั้งหางให้ตรงนะแล้วก็เสียบสลิงเข้าไป นี่ โอ้แจ๋วนะฮะตัวนี้คาดการณ์ว่าวางจำหน่ายน่าอยู่ประมาณที่ 8,000 นิดๆ 8,000 กว่าบาทนะฮะประกัน1ปีนะของแท้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปประมูลให้ตัวนี้นะ อันนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากมาเทนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปประมูลให้พี่ๆใครที่ชื่นชอบก็เล็งไว้เลยนะครับของแถมมีนะฮะมีใบมีดมี ชุดเครื่องมือให้ตัวนี้ไม่แถมกระปุกน้ำผสมน้ำมันนะ ทำไมเพราะว่าเดี๋ยวกลัวลูกค้าเข้าใจผิดว่าเอ้ยอาจจะเป็น น้ำมันผสมหรือ2ทีหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่บางทีเจตนาก็คือว่าตรงข้างกระปุกผสมน้ำมันนะครับมันจะมีขีดระดับบอกว่าให้เติมน้ำมันเครื่องระดับไหน แต่บางทีเราแถมไปเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดไปผสม2ทีก็ได้ครับเลยตัดสินใจไม่แถม วิธีการสังเกตนะอันนี้คือเครื่องใหม่ยังไม่มีน้ำมันเครื่องนะ ตอนส่งไปก็ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ สังเกตนะครับมันจะมีบั้งเล็กๆอยู่ข้างในเห็นไหมครับ บั้งเล็กๆเห็นไหมครับไม่ใช่เกลียวนะฮะตัวบั้งข้างในพี่เติมน้ำมันเครื่องให้ถึงบั้งข้างในฮะข้างล่างฮะแค่นั้นเองครับ ประมาณ80 ซีซี นะครับแค่นั้นเอง ตัวนี้เป็นลานเบาด้วยนะน้ำหนักไม่เยอะนะ น้ำหนักไม่มากนะครับประมาณ น่าจะอยู่ประมาณสัก ตัวเครื่องนะเอาตัวตรงนี้ก่อนนะไม่นับหางนะ ประมาณ5โล5กิโลนะครับหางก็อีกหน่อยนึง นะหางก็อีกหน่อยนึง ไม่มากนะฮะไม่มากนี่จึงเหมาะกับ หลายๆท่านที่ชื่นชอบข้ออ่อน แต่ว่าอยากได้เครื่องเบาๆแล้วก็นิ่งๆนะฮะตัวนี้เป็นลานดึงเบานะฮะ GX จะมีกลไกตัวลดกำลังอัดให้ นะครับพี่ๆมันจะดึงเบา โอเคเนาะรุ่นใหม่ตัวหนังสือจะเป็นตัวนูนนะครับ อันนี้เดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันเป็นตัวนูนนะครับ นี่รุ่นใหม่นะตัวหนังสือจะเป็นตัวนูนนะครับเอาสรุปง่ายๆคือป้องกันการก๊อปปี้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยมีโอกาสเก๊นะฮะ เป็นรุ่นเก่าแล้วมีโอกาสเก๊สูงอันนี้เป็น ตัวนูนนะ เป็นแบบนี้มาเลยโอเคเนาะ วิธีการปลด เมื่อกี้แจ้งไปแล้วบีบแล้วปลดสลิงส่วนฝั่งนี้ นะฮะนี่ ปลดล็อกตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ปลดล็อกปุ๊บแล้วก็ดึงออกเลย ง่ายๆครับ อันนี้ก็เป็นน็อตอัดจระบี อัดทุกๆ20ชั่วโมงการใช้งาน ทีนี้ผมพามาแนะนำเรื่องของสติ๊กเกอร์ตรงนี้นิดนึงหลายท่านไม่ทราบนะครับ ตรงนี้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งแรกเมื่อครบเมื่อครบ10ชั่วโมงเห็นไหมครั้งต่อไปทุกๆ50ชั่วโมงการใช้งาน เหตุใดก็เนื่องจากว่า run in นั่นเองครับคุณผู้ชม นะฮะเครื่องใหม่ที่มีการประกอบขึ้นมาใหม่เนี่ย เหมือนรถยนต์เหมือนมอเตอร์ไซค์นะเขาจะมี run in ให้นะครับก็คือพอเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยมันจะมีเศษเหล็กไหลตกเข้ามา กับตัวน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะอิ่มตัวครั้งแรกที่10ชั่วโมงนะเปลี่ยนออกเลยนะฮะ เปลี่ยนเพื่อเอาเศษเหล็กที่ประกอบเครื่องเหล่านั้นหรือเฟืองต่างๆที่มันขบกันเสียดสีกันแล้วมีเศษเหล็กขึ้นเนี่ยออกให้หมดแล้วค่อยเติมเข้าไปใหม่ครั้งที่2ก็ทุกๆ50ชั่วโมงการใช้งานนะฮะถ้าพี่ๆดูแลแบบนี้เครื่อง4จังหวะจะใช้ได้นานมากส่วนมากไม่เปลี่ยนเลย ส่วนมากไม่เปลี่ยนเลยนะครับก็อาศัยใช้อย่างเดียว นะฮะมันจึงอายุการใช้งานสั้นนั่นเองนะครับอ่ะฝากไว้นะครับสำหรับพี่ๆที่เล่นข้ออ่อนนะฮะและชื่นชอบข้ออ่อนแบรนด์ Honda ที่อะไหล่มีรองรับให้หมดนะฮะ 100% นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อและร่วมสนุกได้ในวันไลฟ์สดนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ